สบายดีมื้อนี้อยู่กับ Michael Story อีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้เฮาพามาที่หนองลมเนาะนี่อัตตะปือแดนงาม ภาคใต้ของสปปลาว
เช่นเมา
เชียนเมาอันนี้เด้เชียนหยัง เชียนหยอง <laughs> เชียนบ่า
เอานี่เด้อนี่นี่
ดังแล้วดังแล้ว
เออ วันนี้ก็จะซื้อช่วย วันนี้วันนี้ มียังไง
บ่ได้เด้อเอ้า
ชีวิตติดคอนเทนต์พี่น้อง
เออ
ขายยังไงขายยังไงขายยังไง
เออ
ขายยัง ไอ้จังหวัดมันนี่ก็จะซื้อช่วยมันนี่ก็จะซื้อช่วย มันนี่ก็จะซื้อช่วย ชีวิตติด ชีวิตติดคอนเทนต์ ธรรมศาสตร์สดชื่นนะลี สบายดีมื้อนี้อยู่กับ Michael Story อีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้เฮาพามาที่หนองลมเนาะนี่อัตตะปือแดนงาม ภาคใต้ของสปปลาวอื้อหือ สุดงามเลยหนองลม นี่เนาะ ปาโต หลังจากที่เราไปขึ้นภูมาบางอย่างนี่ ขึ้นไปทำอ่า ลุงคนไต่เนาะคลิปก่อนๆแต่ว่าบ่ฮอดถ้ำดอกเฮาขึ้นไปฮอดแต่บ่อนชมวิวเพราะว่าบ่อนถ้ำมันเพิ่นยังเฮ็ดบ่แล้ว เพิ่นยังบูรณะบ่แล้วว่าซั่นซะแล้วก็เลยยังบ่ทันได้เปิดให้เขาทำ เขาก็เลยถ่ายรูปอยู่บ่อนชมวิวกันหน่อยหนึงแล้วก็ พากันออกมาที่หนองลมแห่งนี้เนาะ บอกเลยว่าโอ้โหเป็นจุดชมวิวนั่งชมวิวสุดยอดความงามบ่ให้ว่า เย็นสบาย นี่เนาะโอ้ บรรดาสองเซียนอันนี้เซียนหยังนี่
เช่นเมา
เซียนเมาอันนี้เด้เซียนหยัง
เส้นบ้า
เซียนหยอง <laughs> เซียนบ่า
เอานี่เด้อนี่นี่ตัวนี้นี่เขาให้กินได้เขาบ่ให้ทิ่มได้ แจ่วมันได้ให้ตะเวน
เออกินกับเจียวไอ้เด้อ
ต้องสู้กำลัง
จะเอาของมาทิ้ง
อืม ถือมันยังมีนี่
เอามากินเล่น
โอ้มันต้มบ่ได้โอ้ยจะได้เฮาสินั่งได้อันนี้ น้ำหนัก
ไป
เด้มึงก็นั่งตัวนั้นเด้
เกิน
ได้อยู่ได้อยู่
เอ้า โอ้ยเดี๋ยวเฮาสิพาชมหมอโอ้มีคนห้องเหือบลองเหือบพร้อมคือสิแม่นหาปลาเนาะ เห็นบ่อยู่แจพูน อืมอยู่ตีนเขางามๆตอนเข้ามาถ้ามีกับฝนตกเนาะ โชคดีที่ว่า ออกมาหอนนี่แล้ว ฝนหยุดฝนเสา ตอนเขาขึ้นภูกันโอ้ยบ่ให้เว้าฝนตก
พอโดนได้มาหรอ
ใครเนี่ยแต่ว่ามาฮอดนี่สบายฝนบ่ตกแดดออก มันบ่แยะบ่เปื้อนนะเวลาเฮามาเล่นนะฝนบ่ตกใครเนี่ย
จะสิได้ย่างอีกผู้ฟังนั่งย่างไปเอากระเป๋าโดนก่อน
แหละ
จะลืมกระเป๋าโดนมีรถไป
บ่ได้บอก
อ๋อเขาเอาโดนมาเลยเด้อเขา
ใส่เบิ่งในคลิปเอ้ยบ่ได้ยินบ่มีบ่มีไปก่อบ่คืนโลดบ่มีเสียงในคลิปบ่มี
เขาว่าเอากระเป๋าโดนมาเลยเด้อแล้วจะย่างอีกจ้ะ
บ่มี
คิดถึงกันยาวย่างรถ
โอ้ <laughs> ตัวกันยางอีกแหละบ่มีไปก่อบ่คืนโลดบ่ได้ยินเสียงว่าเอากระเป๋าโดรนมาเด้ออ่ะเดี๋ยวจะเอากระเป๋าโดรนมาบินโดรนให้ทุกคนได้เบิ่งภาพมุมสูงงามๆอ่าเซนอโอ้นี่เด็กกระเป๋าโดรนนี่เนาะโดนแล้วโดนแล้วโดนเข้าแล้วอุ้ยเสี่ยวแหงก็หายไปจักมีเฮือนคนอยู่แถวนี้เนาะนี่อันนี้ทางเขาลงมาส่วนหลายวัยรุ่นเขามักนิยมมาวันเสาร์วันอาทิตย์มือพักผ่อนเขาก็สิพากันมานั่งจิบนั่งโซกันนั่งดิ้งกันบรรยากาศชิวๆสุดยอดตอนนี้ห้องก็กำลังนั่งลินชิวๆสบายใจนี่สองนาบาลามันกำลังบินโดดเนาะโอ้เสือยังนี่
เสือเทียน
เสือเทียนหัวโปก
แมนเสือหัวโปกหัวโปก
กำลังบินโดรนอ๋อใช่ละโดนนี่
ได้ลงมาเลย
ใช่อยู่ใช่โอ้ยเชิกบุญ
หัวเฮานี่แหละ
หัวบุญเห็นว่าจุดดำๆก็สิบ่เห็นดอกอืมนั่งจิบลิ้นชิวๆเนาะเอาเอ้ย
บ่เคยเห็นจังซี่ว่าโยน
มัน มันออกบ่เคยเห็นอยู่บ่เคยเห็นโดน
โยนโยน
โดนแล้วมันโดนแล้ว
แม่รู้อยากได้
ยังก่อนยังก่อน
แม่รู้อยากได้ซื้อให้ลูกแน่
ก๊อกก๊อกมันลงมาเด้อจังหน่อยเด้อก๊อกมันลงมาสิ
เอาพากันกวักลงมา ลงมาลงมา
โอ้ยแมงวันมันเลยใช่ปะ
หนึ่งวันหนึ่งวัน
แมงวันหรือแตนหรือต่อว้ายจะมาโตใหญ่เนี่ยเว้ยว้ายแมนมันออกตัวยังไง
แหงกระเต็ก
ตัวเนี้ยนี่
แหงกระเต็ก
โอ้ยไปสิเว้ย
โอ้ยม่วนม่วนพอดีม่วน
โอ้ยลิ้นวะโอ้ยอยากลิ้นเว้ยลิ้นนี่ติ
เจ้าเกินเลเวลอะไรเจ้า
ยินบ่
ลิ้นได้ลิ้น
ยินบ่
ลิ้นได้มันอยากลิ้นเว้ยโอ้
สิแล้ว
สองเมื่อข้อเมซื้อเด้อ
คักเว้ย
เมื่อคัดเมเด้อ
นี่คือเฮลิคอปเตอร์บ่เนี่ย
โอ้ เฮลิคอปเตอร์โอ้บอกเชียนยองเลย วันนี้ก็จะซื้อช่วย วันนี้วันนี้ มียังไง
บ่ได้เลยเอ้า
ชีวิตติดคอนเทนต์พี่น้อง ไปเลย
บ่มีปิ้งติ
หัวจ้าเลย หัวระวังเลยพังขี้ขึ้นมาเลย โอ้มันยังเป็นก่อน หมอลำเป็นก่อนอยู่บางค่าเป็นมก มีพวกเขานี้เอามาจำกับปนหรือมาจำกับมกป่านี่
คือว่าเฮาก็เฮ็ดคอนเทนต์เนาะพี่น้องเนาะคือว่า
เฮ็ดม่วน
ช่วงนี้กำลังมาติ๊ก TikTok หรือว่า Facebook กำลังมานะพี่น้อง
เฮ็ดคอนเทนต์คลายเครียดผมลองมวน
ใครลีเด้อมี เขาก็มีเด้อ
เอามา
จะเอากินเลยพี่น้องเบิ่ง
เอามากินได้ไหม
ขายยังหันขายยังหันขายยังหันขายยัง ขายยัง ขายใจมึงวันมานี่ก็จะซื้อช่วยมานี่ก็จะซื้อช่วย มานี่ก็จะซื้อช่วย ชีวิตติด ชีวิตติดคอนเทนต์
แล้วให้เองเบิ่งกันยังหัวเลยเขาเบิ่งเขาบ่มีหัว
ทาเรียนมันนะคือขี่ข้าดาง
นั่งกินนะ
ดังแล้วดังแล้วโอ้
เฮ็ดเฮ็ด
โอ้อาบน้ำก่อน สิล้างก็ได้เนาะบัดนี้
เออลงไปล้างแล้ว
วันนี้ก็จะซื้อช่วย วันนี้วันนี้ มันยังไง
บ่ได้เลยเอ้า
ชีวิตติดคอนเทนต์พี่น้อง
One hour later.
เอาตอนนี้กำลัง พากันหิวเขาเนาะแต่เนี่ยแต่ว่าสื่อเสบียงมาต้องเว้นนี่ ข้าวเหนียว โอ้จีกันนะพี่ ข้าวเหนียวแล้วก็มียังอีกกันนี่
ซีน ปิ้งชิ้นหมูกับชิ้นอ่า กล้วย
โอ้มีปิ้งชิ้นหมูชิ้นกล้วย นี่เนาะ อืม เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย บรรยากาศยามแลง มวยเบา สวยงามสวยงาม
หัวม่วนแท้
สะใจขนาดนั้น
บ่ขอแซ่เลย
อืมเอามากินข้าวพี่นะ
เอาลงเป็นอันนั้นเป็นเป็นหลี
เอาได้บ่ตุยกี้
บ่ให้แซ่
ผู้ใดแซ่
ตุลาสี่ตุลา ตุลาเค
บ่แม่น เอฟ ซี
กดหัวเขานะ พากันกินข้าวเนาะ
เออ
กินแต่ข้าวเช้า ข้าวเช้ากินบ่อยหลายนะมันเรื่องบ่คืนบ่อยนอน
เอาเนาะ อาหารเฮาซื้อมา
อ่ะตอนนี้ก็ได้ค่ำมืดตื่นตาแล้วแนมบ่เห็นอีสังละก็มีแต่สิพากันเก็บเมียน เมียนเครื่องเมียนของ เมียนขึ้นรถแล้วก็สิได้อำลาพาจากคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพามาเที่ยวหนองลมนิดนึง เพื่อเป็นความทรงจำเนี่ย อืมให้เบิ่งความสวยงามของแขวงอัตตปือผู้ใดได้มาก็เชิญเที่ยวแขวงอัตตปือเนาะได้ลงมาภาคใต้ก็เชิญลงมา มาเที่ยวมาหลิ้นแต่ว่าอันนี้ก็ติดต่อหาเฮา ถ้าว่านี่ก็ติดต่อหาเฮาได้เนาะที่ Facebook เฮาเดี๋ยวเฮาขึ้นให้เนาะ
ไทย
ใครได้มาก็ติดต่อได้สิพาหลิ้นพาเที่ยว ทำความรู้จักกันเนาะม่วนๆฮาๆนำกัน เอามื้อนี้ก็สิได้อำลาพาจาก เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าเบิ่งว่าคลิปหน้าเฮาสิไปเฮ็ดหยังหรือว่า สิเฮ็ดคลิปอิหยังออกมาอีกก็ฝากทุกคนติดตามเด้อกดไลค์กดแชร์ให้เฮาให้เด้อ บายบ๊ายบาย